สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายมือสุขุสุขคนครับผมพบปอเขยอีสานพากินคือเก่าครับผม กินข้าวแลงกับแม่บ้านครับผมพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ ผัดกะเพราถาดครับพี่น้องไข่ดาวซีเด้อ แล้วก็ไอ หมูยอทอดครับผมมาแซ่บๆนำกันเลยครับ ก่อนสิแซ่บก็จังไดฝากพี่น้องคือเก่าแหละครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เขยอีสานเด้อครับพี่น้องครับ มาลุยกันเลยครับผม ลองหมูยอทอดเหมือนกันนะ อืม ยอดพี่น้อง แป้งบ่ค่อยมีบ่หลายเด้อเจ้าไอ้ยี่ห้อนี้ครับ พริกไทยนี่เต็มเลย พี่น้อง <coughs> ร้อนๆเลยครับ อืม เลือก ปากกากระแตงอย่างเดียวครับ นี่ไง ยอดแล้วพี่น้อง <coughs> ผัดเองนะครับนี่ไม่ได้ซื้อครับ นี่ครับ อืม บ่ได้กินข้าวหมดมื้อครับพี่น้อง ข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลง <coughs> รวมกันในมื้อเดียวเลยครับนี่
แจ้งแล้ว
อืม
สปอตไลท์ไม่ทำงาน
อืม
ไม่โฟกัส
อืม
เผ็ดค่ะ
ทั้งร้อนทั้งเผ็ด
ตักนั่นน่ะให้เพื่อน ตักตรงเนี้ย
อืม
ใส่พริกกี่เม็ดอ่ะ
เก้าหนึ่ง
ฮะ
ยี่สิบ <coughs> ตามคำขอ
ตอนแรกบอกจะใส่ห้าสิบเม็ดค่ะ ไม่ต้องกินแล้วค่ะ ปากห้อย นี่แค่ยี่สิบ
เราอยากกินน้ำกันพี่น้อง
ลิ้นชา ยี่สิบเม็ดอะ
พริกจินดาพร้อม เผ็ด
เผ็ดมาก แย่งกันกินละ ไข่
พี่จูไปใส่ป่ะ
อีกหนึ่ง
อยู่พุ่นติเอาไงเนี่ย อืม
พริกเผ็ดมาก
ทั้งกินทั้งไห้พี่น้อง
มืดอีกแล้ว เหมือนไฟในห้องไม่ส่อง
อืม ไม่ใช่หรอก มันไม่นั่นเท่าไหร่ ข้าวมันร้อนด้วย
พริกเผ็ดอยู่
กินไปน้ำน้ำตาแตกไปน้ำพี่น้อง
อย่ากินเนื้อพริก เผ็ดมาก ถ้าไม่กินโดนเนื้อพริกไม่เป็นไรค่ะ เผ็ดมาก
กินแกงเยอะ
แจ้งแล้ว
ๆอืม อืม
อืม
สะใจ อืม ไม่เผ็ดนะ
ถ้าขืนทำแบบห้าสิบเม็ด เออ ออกหูแน่
ขออนุญาตเคลียร์พริกด้วยพี่น้อง บ่ไหวเผ็ด
โดนพริกไม่ได้เลยอะเผ็ด บอกินเถอะ จะบริการไง อืม อืม โฟกัสข้าวบ้าง เผยสันไม่ต้องมองหน้าแล้ว อ่ะ เห็นไหมน่ะ
อืม
แจ่มไหมอ่ะ
อืม แจ่ม
ให้มองข้าวบ้าง ปากห้อยแล้ว
โอ้เผ็ดพี่น้อง <coughs> สุดยอด
โอ้เผ็ดมาก โดนนิดนึงก็ไม่ได้อะเผ็ดมาก ถ้ากินโดนนิดนึงก็แบบหืม เผ็ดมาก นิดนึงก็ไม่ได้เผ็ด บอ
เอา
อือฮึกินเองเถอะเดี๋ยวเขาตักเอง
เอ้ย
สองคนแล้ว เดี๋ยวร่วง ไม่ไหว พริกผู้ปกครองเหรอ
อืม
พี่คุณตา วันศุกร์ต้องบอกคุณตานะคะ บอกคุณตาพริกเผ็ดมากค่ะ เดี๋ยวตาก็แซว ก็พริกกับครู แล้วตาอารมณ์ดีค่ะ ผมปลูกเอง ผมปลูกเอง โอ้ย เคยเห็น ขากล้องที่มันโฟกัสอะค่ะ อยากจะซื้อให้ มันไม่ไหว ก่อนจะทำคลิปตีกันทุกทีค่ะ ไม่รู้จะทำไง แบบบางทีกล้องก็ไม่โฟกัส ดำ เงยก้มอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเอาอย่างที่มันแพนเองไปเลยเนาะ
หึ
มันหมุนซ้ายหมุนขวาเองค่ะ เห็นเห็นมีบางคนบางท่านรีวิวนะคะ น่าใช้ พี่เขาบอกเขาก็มีปัญหาเรื่องของการ ตั้งกล้องเนี่ยค่ะ พอเขาใช้ปุ๊บ อ่า พี่จะหมุนตามเลย ไม่ว่าขึ้นเงยก้มหรือยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
เป่านี่บ่แม่นร้อนเด้อพี่น้อง มันเซาร้อนแล้วล่ะ มันเผ็ด
เผลอ
<laughs>
อ๋อ เผ็ดมาก
พี่น้อง
กินให้หมดเลยนะ ไม่ไหวแล้ว เผ็ดมาก คิดถึงนมเลย ถ้าแบบ ห้าสิบเมตรนะหอ ไอ้ปากแดงค่ะเนี่ย
เผ็ด
หมูยออร่อย หมูยอเจ้านี้จะแบบถ้าแบบเราต้มไม่อร่อยเนาะ แต่ถ้าทอดอร่อยมาก เอ๊ะตอนเราเดินทางทอดไปนะ
อืม
<laughs>
ไปใส่
เดินทางกลับบ้าน
กับ แอล เอ อะ
จ้ะเดี๋ยวรอรอรถไฟก่อน อยากขึ้นรถไฟไปบ้าง ไม่ต้องเอารถไป พ่อยังไม่เคยขึ้นรถไฟเนาะใช่ปะยัง ตอนนั้นมานครสวรรค์พาพ่อไปนั่งดูรถไฟ <laughs>
อุ้ย ขอทิชชู่หน่อย
อืมไม่ต้องกลัว
อืมอืมขึ้นแล้ว
ไม่ไม่สวยเอาใหม่หั่นค่ะหั่นไปเรื่อยๆ <laughs> อืมเต็มน้อยหน่ามากินสีขาวโอ้ขาววอกอะน้อยหน่ายังไม่หมด หมดยังอะในตู้เย็น
มาแล้ว
หมดแล้ว วันนี้ลูกสุดท้าย หวานมากค่ะ ซื้อมาให้ใหม่นะเลือดตาเยอะแยะนะอ๋อเขี่ยพริกไปดิ
อืม
เขี่ยพริกออกอืมความคิดเขาค่ะ ความคิดเขา แบบจะกินให้เผ็ดสะใจอ่ะแต่จะเฟลทุกที
กินเผ็ดบ่ได้
กินได้แต่กินได้ไม่นานเนี่ยค่ะ <laughs> ของแก้เผ็ดห้ามแย่งเลย <laughs> ตาโตอร่อยอ่ะเผ็ดอืมกินสักคำไหมหายอ่ะ <laughs> มันหวานอืม สุกเยอะเลยอ่ะ ชื่นใจ เอาวะ <laughs> ดูท่าน่าจะเอาอยู่
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม โอ้บ่ไหวเผ็ด อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจเขยอีสานให้ด้วยครับพี่น้องครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
เผ็ด